ในพรรษาที่ 15 พระพุทธเจ้าทรงได้ประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ ต่อมาพระองค์ทรงได้เสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวน 20,000 รูปไปยังกรุงกบิลพัสดุ์ เพื่อโปรดพระประยุรญาติตามคำเชิญของพระเจ้าสุทโธทนะ ผู้เป็นพระราชบิดา โดยใช้เวลาในการเดินทางจากกรุงราชคฤห์ไปยังกรุงกบิลพัสดุ์เป็นเวลา 2 เดือน และเมื่อพระองค์เสด็จถึงกรุงกบิลพัสดุ์ เหล่าพระประยุรญาติได้แสดงอาการไม่เคารพพระองค์และเหล่าภิกษุสงฆ์ เพราะเห็นว่าอ่อนวัยกว่า พระพุทธเจ้าจึงได้แสดงยมกปาฏิหาริย์เพื่อทำลายทิฏฐิมานะของพวกสักยะ และเมื่อเหล่าพระประยุรญาติได้เห็นถึงความอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้พากันก้มลงกราบอย่างนอบน้อม และหมดสิ้นไปซึ่งทิฏฐิมานะ จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงได้เสด็จไปยังพระตำหนักของพระนางพิมพาอดีตพระชายาของพระองค์ เมื่อเสด็จไปถึงพระองค์ทรงได้ตรัสกับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะว่า เมื่อเราทั้งสามได้เข้าไปยังตำหนักของพระนางพิมพาแล้ว ถ้าพระนางพิมพาจะมากอดขาเรา เธอทั้งสองจงอย่าห้ามนาง และขอให้เข้าใจว่าเวลานี้จิตใจของตถาคตไม่มีอะไรแล้ว นอกจากความห่วงใยในพระนางพิมพา ถ้าเธอทั้งสองห้ามนางไม่ให้มากอดขาเรา นางจะอกแตกตาย และเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปในพระตำหนัก พระนางพิมพาก็ได้เข้ามากอดขาพระพุทธเจ้า แล้วร้องไห้เสียใจเหมือนที่พระองค์ทรงได้ตรัสไว้ และเมื่อพระนางพิมพาได้ส่างจากความเศร้าโศกแล้ว พระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสถึงพระชาติต่างๆในอดีต ที่พระนางพิมพากับพระองค์เคยเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันมา นับพระชาติไม่ถ้วน เช่นพระชาติที่เคยเป็นกินนรและกินรี และทรงตรัสสรรเสริญในความซื่อสัตย์ของพระนางพิมพา และเมื่อพระนางพิมพาได้ฟังแล้ว ก็ทรงคลายความเศร้าโศกลง และเมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบ พระนางพิมพายโสธราก็ทรงได้บรรลุเป็นพระโสดาบันในขณะนั้นเอง